สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ตอนแรกผมเลือกนึกว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเล็กๆนะเพราะมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นการพูดจาปราศัยของหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเขาก็จะพูดเรื่องราวแบบนี้มาเสมอๆนะ ในนามของหัวหน้าพรรคไทยภักดีตอนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีแล้ว เขาก็ลาออกแล้วก็ให้คนอื่นมาเป็น แต่ก็ปรากฏว่า คนที่มาเป็นนั้น ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรหมอวรงค์ก็ยังมีบทบาทเหมือนเดิมนะครับผม ปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับ ทนายอั๋นบุรีรัมย์นะ ภัทรพงศ์สุภัสสรนะครับ ไปยื่นกกต.ให้ตรวจสอบพิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญ กรณีหมอวรงค์นะแสดงจุดยืนของพรรคอยากเห็นประเทศไทยเป็นระบอบปกครองแบบใหม่ ที่อาจจะไปขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 ทนายบอกว่าเห็นการแถลงข่าวของหมอวรงค์ ในวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ในการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ หมอวรงค์ได้แถลงทำนองว่าอยากเห็นประเทศไทยเป็นระบอบใหม่ไม่เอาแล้ว กว่า 91 ปีที่ผ่านมารัฐธรรมนูญฉบับแรก คณะราษฎรจนถึงปัจจุบันพูดว่ามันคือตาบาปมรดกบาปที่คณะราษฎรทิ้งไว้ และบอกว่าประเทศไทยควรเป็นระบอบราชาธิปไตย ซึ่งตัวเองในฐานะนักประชาธิปไตยผู้มีสิทธิเลือกตั้งและเป็นคนรุ่นใหม่ ประชาธิปไตยบริสุทธิ์ เห็นว่าถ้อยคำที่แถลงเป็นจุดยืนของพรรคไทยภักดีนั้น คำแถลงที่แถลงเป็นจุดยืนของพรรคไทยภักดีนั้น ไม่ขัดไปขัดกฎหมายพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 ซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรืออาจเป็นปฏิปักษ์กับการปกครอง และขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 2 ที่ระบุว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ประมุขจึงมายื่นเพื่อให้กกต.ทำตามมาตรา 92 ครับ ก็ทำนองนั้นแหละครับ ก็ทำนองให้จบจวนจบแล้วว่าโดยพรรคการเมืองด้วยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหรือไม่ก็ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเลยก็ได้ นะ เอาตามบรรทัดฐานที่ทำกับนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับนำเรื่องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การยุบพรรคไทยภักดี พร้อมทั้งสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคทำให้เห็นว่ากกต.ไม่ได้เลือกปฏิบัติ และทำให้เห็นว่ากกต.ยังเป็นกลางเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเรา ที่มายื่นก็อยากเห็นประชาธิปไตยที่มั่นคง ก้าวหน้า เท่าเทียมอารยนานาประเทศกกต.ควรให้ประชาชนเห็นว่าไม่ได้เลือกข้าง ไม่ใช่ว่าฝ่ายประชาธิปไตยมายื่นเรื่องอะไรก็ตีตกไปหมด แล้วก็ไปรับเรื่องแต่ฝ่ายที่เข้าข้างเผด็จการมายื่นเรื่องวันนี้หวังว่าประธานกกต.จะสั่งการโดยด่วน และนำเรื่องนี้ไปยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญในสัปดาห์หน้านะครับนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม สิงหากันยาตุลาก็ไม่กี่เดือนเอง แป๊บๆเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ทนายอั๋น บุรีรัมย์เขาจากการทนายอั๋นนี่ก็มีบทบาทเยอะนะแป๊บเดียว ออกมาปรากฏกายแป๊บเดียวพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ก็ติดตลาดก็โดนเลยจริงๆก็ถือว่าเป็นการทำ PR ตัวเองที่เก่งเก่งจริงๆ นะ แล้วก็จับแต่เรื่องจับแต่เรื่องมันโดนทั้งนั้นเลยนะครับผมปรากฏว่ากกต.ครับ เรียกหมอวรงค์เดชกิจวิกรมไปสอบ ในเรื่องนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรจะส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ก็เรียกไปสอบแล้วนะ จะผิดจะถูกก็ว่ากันไปก็เราก็จะได้รู้ว่าเรื่องไหนพูดได้เรื่องไหนพูดไม่ได้ไงคือเราเป็นประชาธิปไตยเรามีสิทธิ์มีเสียงในการ พูดจาปราศัยเรื่องราวต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญอนุญาตให้เราแสดงความคิดเห็น แต่ เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหน บางเรื่องไม่ควรพูด นึกออกปะไม่รู้ไงบางทีเราพูดเอาสนุกพูดเอามัน แต่มันก็มีผลเนี่ยเผลอๆคนพูดต้องติดคุกติดตารางด้วยซ้ำไปหลายคนที่ออกมาตอนนี้ก็ ทยอยโดนศาลตัดสินกันไปติดคุกมั่งไม่ติดมั่งรอลงอาญามั่งยกคำร้องมั่งก็มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่เกิดกับตัวของพวกเราเลยครับที่ ไม่ได้ไปฆ่าคนตายไม่ได้ไปปล้นธนาคาร ไม่ได้ไปฉกชิงวิ่งราว ไม่ได้ทำอะไร ที่เรารู้ว่าทำแล้วต้องโดนจับเราแค่พูดแค่นำเสนอแค่โพสต์ ก็ติดคุกติดตารางเลยเพราะเราจะอ้างว่า รู้เท่าไม่ถึงการก็อ้างได้ แต่จริงๆก็ไม่ควรจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับผมเพราะบางเรื่องเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน มากๆครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน พระมหากษัตริย์พูดได้นะไม่ใช่พูดได้ไม่ใช่พูดไม่ได้ก็เห็นเขาก็พูดกันเยอะแยะมากมายเขาก็ไม่ได้โดนจับไม่ได้โดนแจ้งข้อหาอะไรเลยนะครับเขามีวิธีการพูดไง แต่ถ้าคนไม่รู้ก็จะพูดไป ในสิ่งที่ไม่ควรไง เข้าใจมาบางทีมันสนุกปากมันมันปากอะไรทำนองนี้นะครับก็มาดูกันซิว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับบางที เราโด่งดังมาจากด้านการพูดเราก็จบชีวิตจากด้านการพูดมีให้เห็นเยอะแยะมากมาย แล้วนะครับเพราะพูดมากมันก็ผิดมาก นั่นไงถ้าเกิดไม่มีสติขาดสติ แล้วก็มีอคติ นะ หรือมี ไม่ได้อคติหรอก ตรงข้ามอคติไม่รู้เป็นไรมันก็ทำให้การแสดงความ คิดเห็นของเราไปบันพลาดนะครับผม นะก็มาดูกันนะครับ ว่าระหว่างทนายอั๋น กับหมอวรงค์ จะ ใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถชั้น2นะครับของตลาดบ้านคลองพิษณุโลก ผมเคยไปญี่ปุ่น แล้วก็ไปขึ้นไปลานจอดรถชั้น2ผมตื่นเต้นมากโอ้โหถ่ายรูปไม่รู้กี่รูป ปรากฏว่า พิษณุโลกก็มี หลงไปตื่นเต้นที่ญี่ปุ่นโธ่พิษณุโลกก็มีนี่ครับผม นะอ้าว มาซื้อหนังสือผมก่อน คาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ราคา290 บาทนะ ผมบรรจงแต่งนะครับทุ่มเททุ่มทุนทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างลงไปหนังสือเล่มนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอ่านครับสำหรับสายมูเตลูโดยเฉพาะแต่ถ้าท่านไม่ได้สายมูเตลูท่านก็อ่านไว้เพื่อประดับความรู้ก็ได้ <coughs> นะครับผมเป้าหมายของผมผมมีผู้ติดตามเกือบ 200,000 ปีนี้น่าจะ 200,000 ผมขอให้มีคนซื้อหนังสือผม 10,000 เล่มพอ 10,000 เล่ม นะครับ คนซื้ออย่างน้อย1เล่มนะ แล้วก็ซื้อไปฝากพ่อแม่พี่น้อง คนมีพระคุณคนที่รักอะไรก็ได้นะครับถ้ามีเงินนะก็ซื้อไปหลายเล่มหน่อย10 เล่มก็ 2,900 นะครับ ซื้อไปแล้วไปแจกหรือช่วยเอาไปขายให้ผมด้วยนะผมจะได้เงินเข้ากองทุนอิสรพลกองทุนนี้ดูแลผู้ยากไร้นะครับแล้วก็ หมาจรจัดเดี๋ยวผมจะส่งข่าวเป็นระยะระยะใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ใน Facebook กิจพลเดชวิสัย นะว่าผมทำอะไรไว้บ้างทำกิจกรรมอะไรบ้าง ในนามของกองทุนอิสรพลครับ เดี๋ยวทำคลิปสั้นๆลงด้วย นะ เพื่อจะได้รู้นะครับ ก็ช่วยซื้อกันหน่อย ติดต่อหรือซื้อได้ใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยนะครับแล้วก็ ไลน์กับโทรศัพท์ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์กับตัวเบอร์เดียวกันก็ ติดต่อมาเป็นเพื่อนได้ นะก็ฟังคลิปผมจบแล้ว ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยน ฟังผมพูดจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปดูโฆษณาท้ายคลิปไม่ถึง1 นาทีนะครับมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับเป็นสินค้าบ้านๆทั้งนั้นเลย สินค้ามีหมวกครับหมวกแก๊ป กิจโพสต์ชาแนลปักอย่างดีแล้วก็มีน้ำหอม มนตรานะครับน้ำหอมสายมูเตลูมีกระถางแคนตัสซึ่งเป็นกระถางเป็นงานศิลปะมีใบเดียวในโลกและของกินก็มีกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับ มีกล้วยกวนมะขามกวน มะพร้าวกวนนะครับ อร่อยมากๆ มีพุทรา ไม่ใช่พุทรา มีบ๊วยสามรส แล้วก็มีมะขามเทศอบแห้งนะครับ สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เป็นของบ้านๆ เงินเข้าบ้านๆ นะครับ แล้วก็มาแบ่งกับช่องกริชโพสต์ชาแนล นี่ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติด ชีวิตกลับด้าน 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 ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ